สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยนะคะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้เป็นวันสิบวันที่สิบเนาะค่ะ วันที่สิบเป็นวันพุธ ลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ประวัติของเจ๊ตาค่ะพี่น้อง หลักสิบเดินดี วันที่แปดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลาวออกเจ็ดเก้าแปดสามเจ็ด หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบ หลักสิบบนเก้าเนาะ หน่วยสิบ เข้าไป เข้าไปตัวหนึ่งอยู่ค่ะ มีหนึ่งกับเก้าเนาะ หลักสิบเดินดี สองตัวก็มาอยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะ หลักสิบของเจ๊ตา มาเก้า ประกบบ่เข้าค่ะ ประกบบ่มีสองศูนย์สี่วันที่แปดที่ผ่านมาค่ะ ประวัติของเจ๊ตา ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เพราะว่าเล่นหลักสิบเป็นจังไดเจ๊ตาของเจ้า เข้าบ่มีบ่ เข้าอยู่ตัวหนึ่งอยู่ค่ะ เอฟ ซี เป็นจังไดมีผู้ตามผู้ใดบ่เด่นหลักสิบ ดีใจนำเนาะค่ะคันได้ตามได้คันมีใดเนาะ คอมเมนต์เข้ามาให้เจ๊ตาเห็นในเด้อพอได้ชื่นใจนะเด้อได้บ่ได้เนาะค่ะ ตามบ่ตามก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ กดหัวใจก็ดีใจแล้วเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาเบิ่งตัวใหม่มื้อนี้วันที่สิบค่ะ เด่นหลักสิบของเจ๊ตามื้อนี้ เอฟ ซี พิจารณากันไว้มื้อแลงสองทุ่มครึ่งค่ะ หลักสิบเดินดี จัดให้แล้วค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ หลักสิบนำเด้อเจ๊ตาว่าซั่นจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้ว จับตามองเตรียมแคปหน้าจอ เอาไว้มื้อแลงลุ้นกันต่อ หลักสิบเดินดีค่ะ เด่นหลักสิบของเจ๊ตาให้เจ็ดกับสี่ค่ะ เจ็ดกับสี่เด่นหลักสิบ เลขประกบของเจ๊ตาจะมีแปด แปด ศูนย์ กับสองค่ะ สามตัวเนาะเลขประกบ อาจจะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองค่ะ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สองประกบใส่กันชอบตัวใดก็จัดตัวนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอาที่เฮาชอบเฮามักเนาะ เด่นหลักสิบของเจ๊ตา เด่นหลักสิบ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ชอบก็จัด เอาต่อไปเป็นของใคร ตาบรรทัดค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะวันที่แปดที่ผ่านมาของตาบรรทัดหลุดไปเด้อค่ะ เอฟ ซี กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนตาบรรทัดเนาะค่ะ วันที่แปดที่ผ่านมา เจ็ดเก้าแปด สามตัวบน สามเจ็ดล่าง สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปวันที่แปด กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ค่ะ เบิ่งประวัติจักหน่อยพี่น้อง จะลืมจ้ะ สองงวดแล้วสรุปเด่นเน้นเจาะของ ตาบรรทัดหลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปก็ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะที่ เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงให้กำลังแรงใจเด้อค่ะตาบรรทัด แนวทางของเพิ่นหลุดไปค่ะบ่เป็นหยังค่ะมือใหม่ไปใหม่ไปต่อมื้อนี้วันที่สิบเนาะค่ะ วันพุธเฮาก็มาไปต่อไปใหม่ ลุ้นกันใหม่เนาะ สรุปเด่น วิ่งรูด เด่นสี่ เน้นที่สี่สองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ เจาะเพิ่นสามตัว สี่สี่สอง อ่าชอบกระจัดค่ะ เอฟ ซี ตาบรรทัด ว่าจังใด สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่นมื้อนี้ ตามต่อเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอาที่เฮาชอบเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพิจารณา ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ต่อไปค่ะ คุณยายใจดีของคุณยายใจดีสรุปเด่นเน้นเจาะกะ บ่ผ่านเนาะค่ะบ่เข้า เด่นหนึ่งวันที่แปดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สามตัว วันที่แปดที่ผ่านมาสามตัวลาวออกเจ็ดเก้าแปด สามตัวบนค่ะ ล่างสามเจ็ด เด่นเน้น เจาะของเพิ่น บ่เดินบ่ผ่านเนาะค่ะ ของคุณยายใจดี สองรอบ ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะคุณยาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา เจตาให้กำลังใจคือเก่าค่ะ ถึงแนวทางเพิ่นสิหลุดไป เก่าไปใหม่มาคือเก่าเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ เอามาลุ้นกันต่อ กับวันที่สิบนะคะ สรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีวิ่งลูดเพิ่นเด่นมาหาค่ะ เน้นที่สามหาง สามตัว ห้าเจ็ด ห้าหก เจาะที่สามตัวหนึ่งหางค่ะ สามห้าหก สรุปเด่นเน้นเจาะวันที่สิบมื้อแลงเป็นวันพุธ ลาวพัฒนาค่ะไปลุ้นกันใหม่ไปต่อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีเนาะค่ะ แนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ มาไปต่อเป็นของใคร เจ๊อุ๋ย ของเจ๊อุ๋ยเพิ่นหลุดไปเด้อค่ะงวดนี้ วันที่แปด ลาวออกเจ็ดเก้าแปดสามตัวบนสามเจ็ด บอเข่าบอเดิน ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเจอุยเนาะค่ะอันแนวทางเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะวันที่ห้าที่ผ่านมาก็เข้าไปตัวหนึ่งอยู่ค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ วันที่ แปดหลุดไป แนวทางใหม่มาแล้วค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจอุยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ เจอุยเพิ่นให้มาลุ้นกันใหม่ เป็นวันที่สิบแล้วค่ะมื้อนี้วันพุธ วันพุธลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ไปไม่ไปต่อกับเจอุยค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งลูดเจอุยให้มาสี่กับเจ็ดค่ะ สี่กับเจ็ด สองตัว สี่หางสี่หนึ่งสี่สอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เบิ้ลก็จะมี สี่สี่เจ็ดเจ็ด สามตัว สามตัวสามหาง สี่เจ็ดแปด เจ็ดสี่สอง สี่สอง สี่สี่สองค่ะ วิ่งลูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะสี่กับเจ็ดเด่นเท่ากัน สองตัวสี่หาง เน้นที่ สี่สอง เจ็ดแปด สองหางค่ะ เจ๊อุ๋ยเน้นเนาะ รอบนี้สี่หางค่ะ งวดนี้ หางเดียวค่ะ เจ๊อุ๋ยเน้นให้สามตัวเน้นหนึ่งหาง เจ็ดสี่สองค่ะ อ่าพิจารณาค่ะพี่น้องใครชอบก็จัดขัดกับผ่านแนวทางของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะใครจะตามต่อก็แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาไปลุ้นกัน ใครจะตามต่อกับเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณเจ๊อุ๋ยค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ ขาดไม่ได้คือ เอฟ ซี คือกันเนาะที่เขามาติดตามเจตาตลอดแล้วก็ให้กำลังแรงใจมากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ คนใหม่ที่เขามาเพิ่นก็เขามาติดตามค่ะขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงค่ะแล้วก็ เอฟ ซี เก่าคอมเมนต์เข้ามากดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ มาเป็นกำลังแรงใจในช่องน้อยๆเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ โชคดีสองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะสุขภาพย่อมมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันให้ดี เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ